พนักงานบอกว่าตั๋วเต็ม ตั๋วเต็ม ไม่สามารถเดินทางได้ในวันนั้นค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรานะคะก็ถึงสนามบินกันแล้วนะคะโอ้โหกระเป๋าหนักมากโอ้โหสุดยอดจริงขอบคุณนะทุกวันที่วันนี้มาเป็นแบบสารถีในการขับรถมาส่ง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะไปแถวที่เรา จะเช็คอินกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาจุดเช็คอินกันนะคะ นี่นะคะคนต่อคิวเยอะมากแก เรามารอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้เข้าตอนกี่โมง จอนได้เอากระเป๋าเข้าไปก่อนนะคะเพราะจอนซื้อตั๋วเต็มส่วนอยู่เป็นตั๋ว standby ก็ต้องรอกันต่อไปแป๊บนึงนะ
พนักงานบอกว่าตั๋วเต็มไม่สามารถเดินทางได้ในวันนั้นค่ะทุกคน
สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นนะคะก็คือให้จอนออกเดินทางไปก่อนเพราะมันใกล้เวลามากนะคะและเราก็จะออกเดินทางไปในวันเดียวกันนะคะของตอนสองทุ่มนะคะซื้อตั๋วใหม่เลยจ้าเศร้ามาก
ไปและปัญหาของการเป็นตั๋ว standby วันนี้นะคะก็คือตั๋วเต็ม นะคะชีวิตสู้กับหนักมากนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะมาห้องตั๋วนะคะว่าจะทำยังไงกันต่อไปนะคะแต่ตอนนี้ก็คือแอบแบงค์นิดนึงแต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะไม่งั้นนะก็หัวตันมาก และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะแยกย้ายกันกลับนะคะวันนี้เพื่อนมาส่งแบบเกือบยี่สิบชีวิตค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้จะไปคนเดียว <laughs> ตอนนี้รอแท็กซี่อยู่เดี๋ยวกลับที่พักก่อนแล้วพรุ่งนี้คอยออกเดินทางมาใหม่ตอน สองทุ่มยี่สิบห้าได้ไปแน่นอนพรุ่งนี้
อืม Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบนะคะ ตอนนี้เวลาก็น่าจะประมาณจะแปดโมงเช้าแล้วแหละ นี่นะคะเราก็กลับมาที่พักนะคะ ใกล้สนามบินนะคะ ทางเอ่อที่ที่เราตกเครื่องเมื่อวานนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะออกเดินทางตอนเอ่อ สองทุ่มนะคะ ของเวลาประเทศไทยนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวเราเปิดหน้าต่างกันก่อนนะคะ อากาศวันนี้นะคะ ก็อึมครึมนะคะทั้งวันเลย เดี๋ยวแพนให้ดูจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหยกก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณเอ่อแปดโมงนะคะ โดยประมาณนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินทางใหม่นะคะ เป็นคืนนี้ตอนสองทุ่มนะคะ ได้ไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือขอเท้าความก่อนว่าทำไมถึงตกเครื่อง เออ ตกเครื่องเพราะอะไร เพราะว่าเอ่อเดิมทีหยกมีแผนแรกคือไปวันที่สองพฤษภาคมใช่ไหมคะ และทีนี้ระหว่างการการอาจจะได้ตั๋วเนี่ยมันมันมีปัญหา something ทำให้เราเนี่ยจำเป็นต้องเลื่อนตั๋ว ทีนี้แต่เนี้ยจอนก็เลยเปลี่ยนจากตั๋ว standby ของพนักงานเนี่ยเป็นการซื้อเองไปเลยตัดปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออันนี้จะไม่มีปัญหาในการเช็คอินแล้ว จอนก็เลยทำเว็บเช็คอินไปแล้วก็เลยไปเช็คอินเหมือนไปโหลดกระเป๋าก่อน อันนี้ก็ไปอีกเคาน์เตอร์นึงส่วนเดี๋ยวต้องไปอีกเคาน์เตอร์นึงเพราะอยู่เป็นตั๋ว standby ทีเนี้ยพอจังหวะตอนไปถึงหน้าเคาน์เตอร์เป็นคิวหยกแล้วใช่ไหมหยกก็เลยว่าเออหยกขอ request ได้ไหมคะว่าแบบจะนั่งตรงนี้ข้างๆกัน เขาพูดคำนึงว่าขอโทษนะคะ ตั๋วเต็ม คือจังหวะคำว่าตั๋วเต็มจังหวะนั้นอ่ะฉันก็คิดแล้วแหละว่าแบบโอ้โหชีวิตสู้กับฉันมากอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเออคนเรานะทุกคนกราฟชีวิตก็ไม่ได้ขึ้นเสมอไปนะคะ แต่การที่กราฟชีวิตกำลังจะร่วงนะคะ ก็คือต้องมีสติ คือยอมรับว่าเมื่อวานอ่ะแบบอืมสติแบบแอบหลุดหลายจุดเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยแบบอย่างสมมติว่าเขาให้พิมพ์เว็บกาตาร์อย่างเงี้ยก็ไปพิมพ์ด้วยแบบตัว G A R T A R ใช่ป่ะจริงๆกาตาร์มันสะกดด้วยตัว Q เว้ย Q A R T A R ทุกคนเชื่อป่ะแวบแรกอะนึกไม่ออกเลยตัว Q เขียนยังไงอะทั้งๆที่มันมีบนแป้นพิมพ์แบบไอ้เหี้ยหาตัว Q ไม่เจอแล้วตัว Q หน้าตาเป็นยังไงอันนี้คือเมื่อวานนะคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีตรงที่แบบว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาได้คือเพื่อนๆเนี่ยคือแบบว่าช่วยแบบจองตั๋วใหม่ให้หมดเลยอะไรประมาณนี้ก็เออขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทั้งมาส่งด้วยแล้วก็ที่ช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ให้หยกได้ไปในครั้งนี้ด้วยนะคะก็คือเราจะได้ในราคาที่ถูกขึ้น ถูกขึ้นมากๆ ก็คืออย่างที่หยกจองไปกับเพื่อน เอ่อ ฝากเพื่อนจองให้ใช่ไหมคะ ก็คือ อืม ไปกลับเนี่ยรวมแล้วอ่ะ หมื่นหกพัน ก็ตกขาละ แปดพัน ใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราอาจจะไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่า flight ถ้า flight ณวันที่เราจะเดินทางจริงๆมันเต็มอ่ะ มันจะทำให้กระทบถึงวันที่เราเดินทางจริงๆ ทำให้เราจำเป็นต้องมีความได้เลื่อน เหมือนอย่างที่หยกกำลังพบเจออยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือตอนจากไทยไปโดฮาเนี่ยไม่เต็ม แต่มันจะไปเต็มตอนตั้งแต่จากโดฮาไปตุรกี ทีนี้หยกก็เลยคุยกับพนักงานแล้วว่าเออถ้าเกิดสมมติว่าหยกไป drop ที่โดฮาก่อนได้ไหม แล้วหยกก็ค่อยไปหาเครื่องตรงหน้างานอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ ก็คือโดฮาเหมือนไม่ไม่ได้อนุญาต ถ้าเกิด flight มันมีการแบบ interrupt กันอะไรแบบอะไรกันประมาณนี้แบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยหยกก็เลยแบบ แล้วสมมติถ้าเราเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้แต่ยังเป็นตั๋ว standby อยู่ได้ไหม เขาก็เลยบอกว่า อืม ตั๋วมันเต็ม ก็เลยคิดแล้วล่ะค่ะว่าปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้ก็คือการใช้เงินแก้ปัญหา เดี๋ยวเอ่อตั๋วที่เราใช้ตั๋ว standby เดี๋ยวเพื่อนจะเอ่อ refund เงินกลับมาให้จะมีการ take time หน่อย แต่ว่าก็คือเข้าใจได้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือ ไม่เป็นไรค่ะ สิ่งที่ต้องมีเลยนะคะ ก็คือสติค่ะ คือสติต้องมี สมมุติถ้าถ้าอยู่คนเดียวสติไม่มีคือต้องมีเพื่อน คือเพื่อนต้องดึงสติกลับมาให้ ไม่งั้นก็คือจะกระเจิง เมื่อวานก็คิดอยู่ว่าสมมติว่าถ้าจองเองอย่างเงี้ย เราคงจะไปจองอีกสนามบินหนึ่งนึกออกปะแล้วมันจะทำให้การที่บิน domestic เนี่ยแบบ complicate มากขึ้นประมาณนี้ ทีเนี้ย เมื่อวานจริงๆจอนก็จะรอใช่ไหมคะ คือจอนก็บอกว่าเดี๋ยวจอนจะเปลี่ยนตั๋วมาอะไรเงี้ยเดินทางไปพร้อมกันอะไรเงี้ยหยกก็เลยบอกว่าถ้าทำวิธีเนี้ยเนี่ยคือจอนจะเสียค่าแบบเอ่อ extra ในการเปลี่ยนตั๋วแล้วหนึ่งแล้วก็ไม่ได้การันตีด้วยว่าพรุ่งนี้หยกจะได้ไปหรือเปล่ากรณีหยกยังใช้ตั๋ว standby แผนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวให้จอนไปก่อน ก็คือเมื่อวานอ่ะถามว่า เราเองก็มีความแบบ ให้รอดีไหม แต่เราก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบเขาเปลี่ยนมาใช่ไหม มันโอกาสที่จะไม่ได้ไปหรือแบบโอกาสที่จะเจอปัญหาอีกอ่ะมันจะเป็นเท่ากับสองคนหยกก็เลยมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆให้คนนึงอ่ะไปถึงปลายทางก่อนแล้วให้รอที่ปลายทางอ่ะอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรที่ดีกว่าหยกก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเราแยกกันไปเลยเพราะว่าไหนๆรอบที่แล้วอ่ะที่เมื่อสามปีที่แล้วก่อนมีโควิดอ่ะหยกก็คือไปตุรกีเองเหมือนกันแบบวิธีนี้เลยแต่หยกไปตัว standby ตอนนั้นไม่ใช่ high season นะคะ มันก็สามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่รอบนี้เฉยๆมันติดช่วง high season ทำให้แบบว่าการเดินทางอะไรเงี้ยเครื่องบินเต็มอะไรประมาณค่ะ แล้วก็ทุกปัญหานะคะมีทางออกค่ะหยกตอนนี้แก้ไขแบบ fix solution เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอ่อจะไม่ไปโฟกัสอะไรมันมาก เราจะโฟกัสในปัจจุบันที่เรากำลังได้เดินทางตอน สองทุ่มกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะคะว่าเอกสารนะคะที่เอ่อหน้าเคาน์เตอร์ของกาตาร์ใช้มีอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือพาสปอร์ตเล่มนี้นะคะ ทุกคนต้องมีนะคะ สิ่งต่อมานะคะที่เขาขอนะก็คือเอ่อจะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ ที่เราต้องไปขอจากกรมสาธารณเราเองก็มีแบบฟอร์มแบบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะคะสองอย่างนี้นะคะ คือเอางี้ดีกว่าเอากันเหนียวอะทุกคนเอาไปเลยสอง สองอย่างนะคะ ค่ะ และต่อมานะคะก็จะเป็นตั๋วเครื่องบินอันนี้หยกปริ้นออกมาเองนะจริงๆเราใช้เป็นเอ่อ e-ticket ก็ได้นะคะแต่นี้ปริ้นมาเพื่อความชัวร์นะคะโดยประมาณนี้แหละที่เขาจะขอนะคะในการที่จะเช็คอินนะคะน้ำหนักในการที่จะเข้าไปนะคะก็จะทั้งหมดสามสิบกิโลค่ะเห็นว่ากิโลต่อไปจะชาร์จเพิ่มจะเป็นกิโลละ หนึ่งพันสามร้อย มั้งไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าเราจองแบบออนไลน์ออนไลน์ baggage อะไรเงี้ยมันก็จะราคาถูกลงนะคะ อันนี้จะเป็นใบ ประจำตัวนะคะว่าเป็นเบาหวานว่าแบบทานยาอะไรอยู่เพราะว่าหยกเนี่ยได้เตรียมยาไปแล้วประมาณแบบครึ่งปีเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวตอนตรวจกระเป๋าเผื่อเขาถามว่าแบบยาอะไรอย่างน้อยเราต้องมีเอกสารประกอบยาโรคประจำตัวเรานะคะทุกคนอย่าลืมนะคะใครมีโรคประจำตัวนะคะต้องมีใบสั่งแพทย์มาด้วยนะคะการที่แบบ ไม่มีแหล่งข้อมูลทุกคนนึกออกปะอืม ค่ะ เรื่องราวของเรานะคะ ก็ระหกระเหินแบบตลกมากเลยอย่างเงี้ยแบบชีวิตฉันสู้ชีวิตนะแต่ชีวิตสู้กลับหนักมากเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาส่งนะคะ แล้วก็ที่ช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็คือ ทุกคนตั้งแต่เรียนก็คือได้พบเพื่อน แล้วพอพอจะไปก็จบเพราะเพื่อนทุกคนนึกออกปะคือแบบว่าชีวิตเนี้ยคือแบบดีโชคดีมากมีเพื่อนที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ย คือแบบขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็ ขอบขาดไม่ได้นะคะ ขอบคุณน้องอ้วนนะคะ ที่ไปส่งถึงสนามบินนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องต้องไปส่งอีกรอบนึงนะคะ เป็นรอบสุดท้าย คือได้ไปแล้วแน่ๆแหละเออไม่ติดอะไรแล้วอืม ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
เอาละค่ะ Say hi ยิ้มค่ะทุกคน ยิ้มค่ะทุกคน ใช่ของจริง เออ อุ้ย ไม่อีดอก มึงนี่มันมึงเอาอย่างยิ้ม
แล้วมันเอาขึ้นเครื่องได้เหรอโย